สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายมะยมชิดให้ดูแบบช้าๆเลยนะคะ เราใส่นมเปรี้ยวแล้วก็ เอ็มร้อยกับน้ำหนึ่งลิตร เทราดเวลา เทราดโคนต้นเวลา ดอกกำลังจะเริ่มติด ออกดอกอะราดเลยค่ะ ดกทุกต้นนะคะ เยอะ ชุดแรกที่ออกไม่ออกดอกมาเยอะแต่สุกกินหมดแล้ว อันนี้คือชุดสองชุดสามนะคะ สวย นี่เลย ออกดอกปุ๊บ ลดเลยค่ะ ได้อย่างนี้ อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมีร่วงบ้าง แต่ก็ยังเหลือเยอะ ห้าม ห้ามใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันแต่สูตรเราไม่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสองครั้งร่วงหมด ไม่เหลือเลยค่ะ ที่ไม่มีก็สุกกินหมดแล้ว อันนี้ชุดสองชุดสามแล้วค่ะ อันนี้ต้นนี้เพิ่งลูกเล็กๆ ชุดแรกชุดสอง ต้นนั้นก็เต็มต้นค่ะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่ มองไม่ค่อยเห็นแต่เยอะค่ะ อันที่ชุดแรกมองเห็น ชุดสอง ชุดสองก็กำลังเล็กๆ ชุดสามกำลังจะติดหมาก เยอะอยู่นะคะ ว่าสูตรนี้ราคาได้ผลดีสุด ปกติทุกปีไม่เคยได้กินเลย ใส่แต่ปุ๋ย ออกดอกก็ใส่แต่ปุ๋ย ร่วงหมด แห้งหมด ดอกแห้งไหม้หมด เนี่ยค่ะ เยอะ ไปไม่ได้มันจะเหยียบหญ้าเขา มะม่วง ออกดอกเต็มเลยค่ะ แค่นี้นะคะ